เด้อ
กินแล้ว ตั้งแต่แกงมา
รอหนังอยู่
สวัสดีค่ะอยู่ช่องฟูมันโมนะคะเสร็จเรียบร้อยนะคะนี่แกงหน่อไม้นะ
ก็ได้เวลา รับประทาน กับข้าวแล้วพี่น้อง
กินคราวนี้เราอ่ะ
กับส้มตำนะคะ ปลาร้าดูป้า
ร้อนเตาก็ร้อน
แซ่บๆจ้า รถก็เลยมาอีก
เอ้าวันนี้น้องควายมาเต็มเลย
ส่วนจะว่าน้องฟางมันน้องควาย
โมมาท่านในปาดมันมีปาด
ได้อะไรมาดาดา
ได้จิ๊บเข่า
เอาไปที่ข้าวมา ค่อยถ่ายกับพวกแกทีไรค่อยไม่เคยได้ลงสักที
เปิดดู กล่องข้าวน้อยเปิดอยู่
รอบนี้มันก็ได้ลง สมใจมาลุย
ลุยอุ้ยมีอะไรมา
ไม่จำบึด
รถไปเลย
ย่างแล้วนี่ ฐาน
อืม
กำลังลุกเลย
จักรถผู้ใดไปละ
อ้าวป้าย่าที่หมูนะเจ้าไปไหนล่ะ
ย่ากินที่เจ้าซื้อมาเลยย่า
ที่ร้านย่าซี่ขลังหน่อไม้บ่ กินไม่ได้เลย
กินมาได้อีก
ที่หมูอยู่ไง
กินมันได้หมูด้วย
FC มาแล้วปุ๊บ
ยังถุงใหญ่ๆจะมาไหมอ่ะ
อืม
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ค่ะแกงหน่อไม้มื้อเที่ยงนะคะ มีส้มตำด้วย
อันมากับพากันเข้ามาเร็วๆมาผัดนั่งก็ป๊อกอยู่ค่อยกินผู้เดียวค่อย
ตั้งกล้องตั้งกล้องเร็วไป
มาเข้ามาตัว
อร่อย
ตามอีกสักหน่อยนึงเว้ย อยากได้ให้หน่อย ขากล้องนี่ต้องออกกำลังกายนะ ต้องออกพละกำลัง
กินข้าวแกง
ต้องดันมันแบบ
ขอสำหรับและตุ้มโฮมมื้อเที่ยงของที่นี่นะ
ส้มตำก็แบบ ยอดปุ๊
พาชีวิต
นัวบ่
ยอดเลย
ใส่ขวดไหนปลาร้า
ปลาม่วง
ใส่ฝาม่วงเหรอ
ไม่ใช่ ใส่ขวดสโลป
ไม่ส้มตำ
ส้มตำเหรอ
อืม
น้ำฟ้าม่วงแซ่บหมดเลยอ่ะเสือ
อืม
จริง ไม่ได้พูดเล่น
ชิมหน่อยชิมหน่อย
คือเอาจริงก็แกงหน่อไม้ไม่ได้ใส่ผงชูรสนะ คือใส่แค่ปลาร้าแล้วก็นี่คือเราลองดูไง มันนัวเพราะปกติเราเป็นคนกินปลาร้ากินแบบผงชูรสใช่ไหม
อืมเราติดผงชูรสแต่นี่ไม่ต้องเลย
นี่ อันนี้ไม่ได้ใส่นะ
เพราะรสชาติจะพอดีกลมกล่อม
ใช่ มันใส่แกงเลียงก็ได้ด้วย
อืม สูตรเด็ดสูตรลับพิเศษเฉพาะแบรนด์ของเรา อ่ะได้เวลา
จัดเสิร์ฟ
ทาน
กินแซ่บกันแล้ว ทุกคนพร้อม
พร้อม
อาวุธในมือหรือยัง
ทุกคนมากินเร็ว เอาพริกหลอไว้ให้ลุง
ไป ไปเราก็มีกับข้าวของเราพร้อม
ไป แต่จริงๆไม่ใส่อะไรเลยอ่ะก็เห็นเขาไม่ใส่ผงชูรสนะใส่แค่ปลาร้า
ลุงว่ากินก้อนแล้วต่อน้ำมาแล้วก็บ่ได้
อืม ไป
โอ้
ตรงไหน
น้องฟ้า
อืม
คือนึกถึงแกงเลียงที่เขาแกงเลียงรสชาติอย่างนี้เลย
ดูน้องฟ้า
โอ้ต้มหน่อไม้ก็มี ทั้งต้มทั้งแกง
ต้มหน่อไม้ก็มี
คือแกงหน่อไม้ก็ร้อนๆทุกคนแล้วก็ ส้มตำก็เผ็ดๆ
หน่อไม้ต้มก็มี
อ่ะหน่อไม้ต้มก็มีเด้อ
เออ
แล้วเราภาษาสิบ
อ้าว
บรรยากาศได้โอ๊ย
ไปเลยนะสุดนะมาทางไหนกันนะ
พญายคนกินวะ ไม่เพื่อน
บรรยากาศวันนี้ กินก่อน
พี่ไอ้กินอะไรอ่ะ
ผัดหมี่ซั่ว
เหรอ ค่อยตกใจตลอดเลยว่าเจ้ากินอ่ะ
เขา เราก็ทราบ
อ๋อ
เอออะไร
ถ้าว่าแกงหน่อไม้กิน10 คนก็ยังว่าเยอะแล้วเจ้าถ้วยเดียวเต็มถ้วย
ป่าถึงกับ
ตลอดเลย
ถ้วยน้อย
ตะลึง
อันนี้หนึ่งห่อป่ะแอน
มาทีไรอึ้งตลอดแสดงว่าถ้วยบ้านเจ้าเนี่ยไซส์ยักษ์ทั้งนั้นใช่ไหมไม่มีไซส์เล็กไซส์กลางเลยใช่ไหม
อันนี้คือหนึ่งห่อพอหมดผัด
มีหมดทุกใจ
ฮะ
หมดเลยป่ะ
ไม่ได้ห่อ
อ๋อเหรอไม่ถึงห่อเหรอ
มันเป็นเล็กๆมันเป็นเล็ก
อ๋ออ๋อผัดแล้วมันอืดงี้บ่
ๆมันอืด
อืม
ไม่คิดว่ามันจะเยอะ
จะบอกนะว่าหมดน่ะ
หมด
ไม่หมดไม่หมดไม่หมด
หมดก็หมดไปจะได้ไม่ต้องกินเย็นไง
ไม่หมด ว้าย
เนี่ย
อืม
ลงนา แกงหน่อไม้อย่างเงี้ยนะ
อืม
ปลาร้า1 ขวด ได้เลยอ่ะ
อืม
คือเสือเดินทาง
ถ้าแกงคือมันแกงเยอะทุกคนนี่คือแกงหม้อใหญ่นะ เยอะมากเลยอร่อย
ได้ไหม
ต้มตำปูก็ใส่ปลาร้าตำอร่อย
ตอนตำเนี่ยใช้ขวดเหลี่ยม ของใครโฆษณา
คนที่บอกว่าหิวทำไมยังไม่มา
ไปละหิวหน่อย ไปหิวแรกแห้งกูไปพ่นไปพ่นหิวที่สองไปหิวที่หนึ่ง
เราว่าเราเวทยังไม่แล้ว
เรามือจะติดกาวดิ
เปิดดูแม่กล้องข่าวนะเปิดแล้วก็จกมากจกมาก
อืม กินรส
มือติดกาวไง
คอยบ่มักกินข้าวคอยมักกินดีดอก
ย่าตักอะไรกินอ่ะย่ากินอะไรได้อ่ะ
นี่น่าไอ้ปุ๊ไม่ชอบกินข้าว ชอบกินแต่กลับมันถึงอ้วน
ฮะ
กินปลา
ยิ่งใส่กางเกงอย่างเงี้ยยิ่ง
กินปลาทอดเหรอ
นั่งอยู่อย่างเงี้ยเต็มที่ถ่ายรูปไม่พอเหลือครึ่งนึง
มันก็ได้ตัว
ภาพปกไลฟ์สดเมื่อเกิดเมื่อเช้าวันเกิดอะเอามารูปมาจากไหน
4 ปีที่แล้ว
นั่น4 ปีที่แล้วพะนะ
แล้วก็เห็นอยู่
บอกว่าเวลามันเปลี่ยนไปอะไรมันก็เร็ว
อร่อยนัวจริงๆ
อันนี้เด้อพี่น้องน้ำ
พริกโดดพริกโดดพริกโดด
เอา
น้ำกิน
เดี๋ยวฝากเขาเรากินไม่มีหนามอยู่
ย่าบ่กินน้ำใหม่กันย่าก็กินน้ำข้าวล่ำตอนก็ได้ตัว
โอ้ย
นู่นข้าวเหนียวคุณเลย
ตอนนี้เขาจะได้ไปโรงพยาบาล
มันได้อยู่บ่
ยาที่เราไปกินข้าวเหนียว
ขนาดข้าวยังกินข้าวเจ้าอยู่เลยประดาจะเป็นยังว่าอะไรมันยังคลามตอนนี้นะ
ที่สำคัญก็คือปลาร้าเนาะ
เมื่อคืน
พริกโดดพริกโดดด้วยพี่น้อง
อ้ามัน
หอม
มาไหม
เผ็ด
กินเลยกินเลย
มากินน้ำเรามีภารกิจอยู่นะเราน่ะ
ไม่เป็นไรแล้วค่อยตบท้ายกับลุงก็ได้
ได้ได้
ฮะ
แล้วค่อยกินตบท้ายกับลุงก็ได้
ป้าเปิ้นสิเว้า เปิ้นสิ
ได้ได้มาเห็นแกงหน่อไม้
กินอย่างเดียวนะค่อย
ดอกฟักทอง
ยอดส้มตำก็แบบคือได้สูตรไงแกงมันร้อนๆส้มตำแบบเผ็ด
อืม
อืม
ข้าวสวยก็ไม่ได้เย็นพอดีนิ่มเสือมา
วันไหนที่เราไม่มีกับข้าวนะเอาน้ำปลาร้าใส่พริกป่น
อืม
ผักชีต้นหอมก็กินได้นะ
อ๋อ
ปลาร้าเรานัว
ยอดผักเราก็มีเยอะนะ
อืม นั่น <laughs> เสียงสด
น้ำแกงหน่อไม้ลงจากคออะไรลงถึงลำไส้
โล่ง
รู้เลยว่าขดไปไหนไปไหนเนี่ย
ป้าซุดอยู่คนเดียว
มันร้อนบ่
มันร้อนไง อ่ะมันแซ่บจริงขี้มือย่าชินะ แซ่บมากเลย ขี้มือย่าชิ
โอ้โหนะ
ชะอมมาใส่
มาแล้ว
เราใช้แค่สูตรของพิเศษกับสูตรตำโอเคแล้วเสือ
ตูดมาโยนนางไทย
สองสูตรนี่แหละ
ตูดมาไม่ได้ตูดกองป่า <laughs> เจ้ามาเข้า
กองไฟเอาขึ้นสูงก็ได้ขามันสูงอยู่
ไปเสือมาจัดตำแหน่งกล้องดิ
เสือก็เอาขึ้นไปหน่อยต้องสูงหน่อยให้นั่งได้
นั่งเอียงกัน ลุงมาล่ะ
ไม่เคยแกงหน่อไม้อร่อยขนาดนี้มาก่อนเลยตั้งแต่มีผัวมา
บุ๋ม
ปวดเลย
หยัง
แกงหม้อเนี้ย YouTube มีส่วนร่วมหมดทุกคนเลย
ผักใครหาหน่อไม้ใครหา
อืม
โอ้แม่ยายนงเอา
ทุกคนเลยอืม
หาทุกคนเลย
ของเพื่อนเลย
ก็เลย
ของยาบนของโต
เอามาเบิ่ง
อร่อยจริงนะเขาบอกตรงเลย
อะไรอ่ะ
ของค่อย
รสชาตินี้ไม่ได้กินมานานมากเลย
ของค่อยเลยเอานั่นนะ
ยังไม่ได้นั่นนั้นยัง
หน่อไม้ก็สุกปลาร้าก็นัว
อืม
สดเอาสดเอาเลย เนี่ยนะไหลอยู่
โอ้กินข้าวแล้วก็สีมันก็ลงควายอยู่ปล้องป้องป้อง
ทำได้ธรรมชาติมากได้บรรยากาศมาก
มันอยู่นี่นาเลยนะ
เออเกมันก็ลงโง่
เหมือนอยู่ในนาเลยเหรอ
ป้องแปงเนี่ย
เพราะเราอยู่ทุ่งนาเนาะ
ทุ่งไร่ทุ่งนา
เราอยู่ทุ่งนาลุงพล
เสือ มาเสือ ตำอร่อยคือน้ำหูน้ำมูกน้ำตา
ส้มตำก็อร่อยแกงหน่อไม้ก็อร่อย
ไป กิน ยอด เดี๋ยวค่อยซดน้ำมากไปแล้วเนี่ยอิ่มแล้วเนี่ย อร่อยหมด อร่อยจริง ปางกินข้าวเทียงนาแล้ว แล้วมันก็ลงกล้วยป้องเลงป้องเลงอยู่กล้วยกินหญ้า
มาพอดี
ตำบักหุ่งมาต้มข้าวกันดีแล้ว
ขอย่ามเกี่ยวขอดำหน้าแบบนี้เนาะ
ก็จะมีปลาน้อยย่างปลาหมอปิ้ง
คือหน้านี้ถ้าไปแบบไปเสียได้เสียย่ามันแต่ก่อนเนี้ยนะเนาะ แกงหน่อไม้ไร่กับส้มตำเนี่ยมีทุกสวน
ทุกสวน
กินจนหน้าเป็นหน่อไม้เลยปะ เราจะอ้างกันว่า สวนใครแกงอร่อย
ตั้งใจเลย
ถ้าอยากนัวมากก็เลยใส่อีกหน่อยนึงใส่ผงชูหน่อยนึง แต่นี่คือเราไม่ใส่ผงชูใส่แค่ปลาร้าทุกคน ตรงว่า อร่อยสุดๆอร่อยมาก
เราไปทานเดี๋ยวเราไปกินร้านอาหารเดี๋ยวเรา จริง
อยากตอบมากตอนเนี้ยแต่เห็นตอนเมื่อกี้มันใหญ่ มันร้อน เห็ดฟางมันร้อนลวกลิ้นเขาแล้วเนี่ย รู้มา โอ้ย น้ำหูน้ำตาน้ำมูกไหลยอด แซ่บสุดๆแซ่บจริงๆ
แซ่บจริงๆตำบักหุ่ง
แกงหน่อไม้ตำบักหุ่งแซ่บมาก
แซ่บมาก
เอามา
อาจารย์เมียไหมเนี่ย อาจารย์เมียไหม ขอบคุณป้าได้บ้าง ค่อยว่าอยู่ทำไมมันร้อนค่อยว่าโอ้เตามีไฟนี่เอง อร่อยจริงซดน้ำนี่อร่อยมากเลยอ่ะ
น้ำอร่อยจริง
อันนี้ลุงถ้วยนั่นเลย ตักข้าวนะ ของค่อยยัง
ตักใส่ปากย่าชีได้ไหม
ไม่ได้
ได้
กำลังคลองทำ
อ๋อก็หูว่ากินบ่ได้ล่ะตักใส่ปากแล้วแน่มาให้
เดี๋ยวว่ากินบ่ได้
ยำเบิ้งแซ่บอย่างเนี่ยแต่เก่าคือมักแท้
แซ่บ
แต่เกา
เพิ่นเลยก็แก่น้ำไม้เพิ่นเลยก็แก่น้ำไม้
บ่ได้เป็นลม แม่น
เอ็ดไปเลยเฮ้ยกินข้าวไปเลยเฮ้ยแกงน้ำไม้เฮ้ยแกงน้ำไม้เฮ้ยน้ำไม้เสิร์ชเสิร์ชเฮ้ยน้ำไม้ขาวเด้เฮ้ยนางหญิงเฮ้ย
ยาแกงน้ำไม้ นั่ง
โอ้แก้วหน่อไม้วันนี้มันยังในวิมาน
โอ้ย โอ้
ถ้ากันนั่งจบเจืออย่าอ่านอะไรกินมันออก โอ้ปจะน่วงความประแดกปะกันเบิงส่งแล้วนะ
เป็นงานนำ
เอาข้าวนี่
อันนี้ถ้วยนะเออนั่นแหละ
อิ่มจนแน่นอิ่มจนแน่น
โอ้แซ่บอีหลีไหม
ๆยังไม่ได้กินข้าวเหนียวไม่ได้กินข้าวเจ้า
เจ้าบอกใส่ซอสข้าวเจ้าเพื่อข้าวเจ้าใส่ข้าวเจ้าเลยค่ะ ปุ๊บขอเนื้อหมูต้นหน่อยๆเนี่ย
นั่น
โฆษณาเขา